สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาไฟล์เกมของจริงนะครับ ที่เราใช้เล่นณปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รู้ว่าไฟล์จริงอยู่ตรงไหนเนี่ย mod เราจะลงไม่ติดนะครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมี จี ที เอ V อยู่สองที่คุณยังไม่ได้ลบอันที่ Copy นะครับ หรือว่าลบไม่หมดนั่นเองนะครับ โอเคก็จะง่ายๆนะครับ เริ่มต้นกับ Rockstar นะ มันมี สาม แพลตฟอร์มนะครับ ที่สามารถเล่น จี ที เอ V ได้ ผมจะสอนหาทั้ง สาม แพลตฟอร์มนะครับสำหรับใครที่ซื้อ ไอ ดี จาก Rockstar เหมือนผมนะครับ ก็คือกดที่ Setting ตรงนี้ครับ ไปที่ จี ที เอ V ครับ จากนั้นเนี่ย ให้กดคำว่า View Installation Folder ครับ กด Open ครับ อ่า มันจะเจอไฟล์ของเราใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นไฟล์จริงนะ เป็นไฟล์ จี ที เอ V จริงๆ เป็นโฟลเดอร์ จี ที เอ V จริงๆ นะครับผม อ่า ซึ่งณ ณ วันนี้นะครับ ณ วันนี้หลังจากที่ ดี แอล ซี รถ รถ ไอ้ รถแต่งเข้านะครับ Los ไอ้ Los Santos อะไรนะ Tuner นะครับ อ่า มันจะมีปะขนาดประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิกนะครับผม โอเค นะ ให้เราเข้าไปเสร็จแล้วก็เข้าไปคลิกข้างบนนี้ครับ จากนั้นก็เปิด FiveM เปิดไอ้ local app data นะครับ เปอร์เซ็นต์ local app data เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ FiveM นะครับ คลิกเข้าไปที่ไอ้หอยทากแล้วก็ดูที่ citizen ครับ อ่า โอเค เราต้องทำให้ตรงนี้กับด้านบนนี้เหมือนกันนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเรากด FiveM แล้ว mod มันจะได้ทำงานนะครับผม อ่า เหมือนกันนะครับ โอเค เหมือนกัน อันนี้คือผมมีเหมือนกันนะ อ่า จากนั้นนะครับ อ่าสำหรับใครที่มี Steam นะ ซื้อ จี ที เอ V จาก Steam นะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ แต่ผมขอสมมุติว่า ขอสมมุติว่า dot dot สองของผมเนี่ยเป็น จี ที เอ V นะครับ ให้เราเข้าไปไง คลิกขวานะครับ กด properties ตรงนี้ จากนั้นกด local files ตรงนี้นะครับ กด browse อ่า มันก็จะสมมุติว่า อ่า ผมกดเข้าไปละ มันก็เปิดหน้า จี ที เอ V เข้ามาใช่ไหมอ่า เราก็เช็คอีกทีนึงว่า เอ้ย ตรงกันเปล่าวะ นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ตรงให้ทำไงครับ ให้คลิกตรงนี้ แล้ว copy นะครับ จากนั้นก็มาวางตรงนี้ อ่า อย่างนี้ แล้วกด save นะครับ อ่า โอเค mod ก็จะติดทันทีนะครับ แล้วก็เราก็จะรู้ด้วยว่า เอ้ย โฟลเดอร์เกมจริงๆเนี่ยของเราอ่ะอยู่ตรงนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับคนที่โหลดจาก Epic Store นี่มันจะต้องค่อนข้างจะต้องเดาหน่อยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะ ต้องเปิดที่ This พี ซี ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์ตรงนี้ .egstore นะครับผม อ่า เดี๋ยวถ้าถ้าหากเขียนไม่เป็นก็เดี๋ยวเขียนไว้ด้านล่างนะครับผม โอเค ให้เรากดค้นหา อ่ะ มันจะเป็นชื่อโฟลเดอร์อะไรก็ช่างนะครับ แต่บรรทัดสุดท้ายสุดเนี่ย มันจะตามหลังว่า Grand Theft Auto หรือว่าชื่อ จี ที เอ V เต็มๆ ตรงนี้ครับ Grand Theft Auto นะครับผม อ่ะ ผมขอสมมุติว่าไอเกมนี้ก็คือเกม จี ที เอ V เลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปไงครับ ก็คือไม่ต้องห้ามคลิกเข้าไปนะครับ นะครับ ให้เปิดโฟลเดอร์ แล้วก็คลิกตามนะครับ ก็คือดูตาม อ่า เปิดอันนี้ตาม อ่า มันอยู่ในไดไหนนะ อ่า ได G อ่า เราก็เลื่อนไปดูนะครับ ได G อ่า เข้าไป A ใช่ไหม อ่า ใช่นะครับ อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ อ่า จากนั้นก็ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูอีกทีดิว่า เฮ้ย ตรงกันเปล่าวะ ถ้าไม่ตรงก็วางเหมือนเดิมแล้วกดไฟล์ save นะครับ อ่า โอเค แค่นี้ mod ใน FiveM ที่เราลงไว้ในเกม จี ที เอ V ก็จะติดหมดนะครับ สมบูรณ์แบบ รวมถึงทั้ง mod ภาพแล้วก็ mod เสียงนะครับ mod ภาพ เอ่อ ท้องฟ้าสีขาวสีดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ อ่า เอาไปทำกันดูได้ ก็หวังว่าจะติดแล้วก็เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ เอ่อ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับผม อ่า โอเค Discord ของผมก็คืออันนี้นะครับ จะรวมทุกปัญหาของ FiveM อยู่ในนี้หมดเลยครับ มียัน เอฟ พี เอส ตก เอฟ พี เอส ดีดนะครับผม อ่า แต่ยังไม่มีนะตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตอาจจะอธิบาย แล้วก็โพสต์ปัญหา อัปเดตปัญหาตลอดนะครับ เซิร์ฟเวอร์ปิด เซิร์ฟเวอร์ shutdown อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ